สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทางผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ที่ เคยโดนวางอำนาจใส่นะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยว ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าคุณเคยโดนวางอำนาจใส่ยังไงบ้างนะ เคยโดนวางอำนาจยังไงบ้าง โอ้โห วางอำนาจใส่แบบ คุณต่ำเตี้ยเลี่ยดินแต่เขาน่ะสูงส่งซะเหลือเกินนะครับ ฉันน่ะ เด่นที่สุดฉันน่ะเก่งที่สุด เธอน่ะเธอที่หมายถึงคุณนะแย่ต่ำตมเธอไม่ได้เก่งเท่าฉันหรอกเธอไม่รู้เท่าฉันหรอกเธอมันโง่ ฉันน่ะเก่งที่สุดฉันมันฉลาดที่สุด และฉันก็จะ ไปได้ไกลกว่านี้อีก แต่เขาก็ พูดอย่างเงี้ยนะเขาพูดมาอย่างเงี้ยนะเขา การแสดงออกของเขาอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ความเป็นจริงแล้วตัวเขานะก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เข้าใจไหม เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมคนที่ตัวเองก็ไม่เท่าไหร่แต่บอกว่าคนอื่นโง่ไปหมดตัวเองเก่งอยู่คนเดียว แล้วก็ถนัดในการทำให้คนอื่นดูโง่นะครับ <laughs> บ้า คือตอนเราโดนคนแบบนี้วางอำนาจใส่ แบบนี้นะ ถ้าเคยตอนที่เราโดนวางอำนาจ แบบที่ว่าเนี่ย เราก็ไม่ได้ตลกหรอกแต่พอมานึกย้อนหลังดูแล้วมันก็ตลกดีนะครับ <laughs> มันตลกดีนะครับ โอ้ชอบสอนนะครับเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยแกไม่รู้บ้างเหรอว่ามีอย่างนั้นอย่างนี้แกไม่รู้เหรอว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เขา วางอำนาจนะวางอำนาจว่าเขารู้มากกว่าคุณ แล้วก็ชอบถามคุณว่าคุณไม่รู้เหรอคุณไม่ได้ดูเหรอนะครับ เอ้าเธอไม่รู้เหรอ มันก็ต้องทำอย่างนี้สิ เธอไม่รู้เหรอแนวนี้นะครับแล้วก็จะสอนก็ไม่สอนนะ <laughs> จะสอนก็ไม่สอนแต่ขอวางอำนาจใส่ก่อนแล้วก็สอนทีหลังนะครับ ก็ เขาเป็นสไตล์นั้นนะ <laughs> อันนี้อวดความ เก่งกาจแล้วเนี่ยแนวเนี้ยนะครับ อวดความเก่งกาจทั้ง ด้านดีกว่าทั้งด้านร้ายกว่า อวดว่าดีกว่าก็พอเข้าใจได้แต่อวดว่าร้ายกว่าก็ในแนวว่ากูเจอมาเยอะกว่ามึง ในแนวนี้นะครับกูเจอมาเยอะกว่ามึงอย่างมึงกระจอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยพี่ <coughs> โอ้ย อันนี้แบบใช้อำนาจตัดสินแบบตรงไปตรงมานะครับ อันนี้วางอำนาจ <coughs> เป็นอำนาจที่แบบว่ามีผลต่อคุณเลยตรงๆนะ เอา บางที ก็เป็นการใช้อำนาจที่ มากเกินไปใช้อำนาจเกินกว่าเหตุ ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านั่นแหละ ใช้อำนาจ ไปตามเนื้อผ้านั่นแหละแต่ว่าบางทีมันก็เกินกว่าเหตุ เนาะ ตัดสิน เป็นแนวตัดสินว่าคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้บางทีก็ตัดสินเราไปเกินกว่าเหตุซะแล้วนะ <coughs> อ๋อ อันนี้ วางอำนาจ ว่าเก่งกว่าว่ามีศักยภาพมากกว่า อวดเอาความภาคภูมิใจมา เอาความที่เขาสำเร็จเอาความที่เขาภาคภูมิใจ นั้นมาวางอำนาจใส่เรานะครับเขาสำเร็จสิ่งนี้มานะคุณไม่เคารพเขาบ้างเหรออะไรเงี้ย ก็ชื่นชมไม่พอเหรอทำไมต้องขนาดนั้นด้วยต้องวางอำนาจข่มด้วยเราชื่นชมความสำเร็จของเธอก็ยังไม่พออีกเลยก็เอ้า แต่ละคนก็มีความคิดของแต่ <laughs> ของเขานะครับ เอาแต่มันมาวางอำนาจใส่เรานี่สิเนาะ จริงๆแหละก็ไม่ควรที่จะมาวางอำนาจใส่กันเนาะไม่ควรมาทำให้กันรู้สึกไม่ดีอย่างนี้เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องที่โดนวางอำนาจใส่เนี่ยที่เคยโดนวางอำนาจใส่ในแต่ละมุมเนี้ยจะเป็นยังไงมาดูกัน <coughs> ฮะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอเหตุการณ์ที่คุณพอใจมากๆนะครับพอใจมากๆพอใจที่สุดอยากได้อะไรก็ได้ซะด้วยสิเนาะ ไม่มีอะไรดีไม่แฟร์ไม่ยุติธรรม ยังไงครับยังไง เดี๋ยวจะรอดพ้นสิ่งเลวร้าย ว้าว สุดยอด เดี๋ยวจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็จะได้เกรี้ยวกราดได้สู้กับอย่าง ไม่ต้องเกรงใจอะไร <laughs> โหดจัด โหดจัดนะครับบอกเลยว่าโหดจัด เราเนี่ยโหดจัดนะครับคุณนี่แหละโหดจัดนะคุณเป็นเจ้าของคลิปนี้หรือเปล่าคุณโดนเขาวางอำนาจใส่แบบที่ต้นพูดมาหรือเปล่า ถ้ามีสักเหตุการณ์หนึ่งใช่คุณนี่แหละเจ้าของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว มันจะเป็นยังไงใช่ไหม ที่เคยโดนวางอำนาจใส่มันจะเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวคุณจะได้เห็นคุณจะได้พบเจอสถานการณ์ที่มันพอใจคุณมากๆนะครับ ไอสิ่งที่มัน เลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะสิ่งที่มันไม่มีอะไรดีเลยนะเรื่องไม่ดีทุกๆเรื่องเลยนะทุกๆเรื่องทุกๆแง่ทุกๆมุมเดี๋ยวคุณจะรอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายเหล่านี้นะครับ แล้วคุณจะได้รับการ ปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่า จะจากมนุษย์ด้วยกันเองหรือจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ ถ้า ไม่มีมนุษย์มาปกป้องคุ้มครองคุณคุณก็ต้อง ปกป้องคุ้มครองตัวเองด้วยความแข็งแกร่งความเข้มแข็ง ของตัวเราเองนะครับให้รู้ไว้ว่าถ้าคุณมองหาใครที่เป็นมนุษย์ที่ ปกป้องคุ้มครองคุณไม่มีนะครับอย่าลืมว่าสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เห็นแล้วก็ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะครับ ไม่ต้องน้อยใจอะไรทั้งนั้นนะครับ บางท่านบางคนนี่ก็ ตามหน้าไพ่นี่แหละ กัลยาณมิตรไม่มีแต่ สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์มีนะครับแล้วก็เห็นเราก็เอาใจช่วยคนอยู่นะครับ ซึ่ง มาจะถึงตรงนี้นะใครที่เป็น FC ท่านท้าวเวสสุวรรณขอเสียงหน่อยนะครับต้นแล้วคนหนึ่งนะครับ FC ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวกุเวรคือ ร่างยักษ์ของท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ เดี๋ยวจะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะครับ จากคนก็ได้ จากสิ่งที่ไม่ใช่คนก็ได้นะครับ เดี๋ยวคุณจะได้แบบเกรี้ยวกราดสู้กับแบบ ไม่เกรงกลัวอะไรนะครับอยากสู้ครับก็ได้สู้ แต่ว่าก็ เอาให้รอบคอบแล้วกันจะเกรี้ยวกราดก็ต้องระมัดระวัง ขอบเขตด้วยนะไม่ใช่ว่าเกรี้ยวกราดยังไงก็ได้ตัวเองก็เข้าคุกเหมือนกันอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ <laughs> อันนี้เตือนอันนี้บอกไว้ให้ระวังนะครับว่าเดี๋ยวได้สู้กลับได้งัดคืนแน่แต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันมีกำลังมากอ่ะมันสามารถเป็นไปได้หมดอ่ะก็อยากให้ เกรี้ยวกราดอย่างมีขอบเขตแล้วกันนะครับ อย่าให้มันผิดกฎหมายเดี๋ยวได้ไปนอนคุกนะไม่คุ้มนะครับ <coughs> ดีโคตรๆเลย อะไรมันจะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้พบได้เห็นเรื่องที่ถูกใจมาก เรื่องร้ายๆต่างๆเดี๋ยวจะรอดพ้นสิ่งเลวร้ายได้รับการปกป้องคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวจะได้เกรี้ยวกราด แต่ว่า เกรี้ยวกราดอย่างมีขอบเขตอย่างมีลิมิตแล้วกันนะครับ ดีจริงๆนะครับ ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรจากไพ่ก็ได้นะมา <coughs> กำลังวังชา พละกำลัง มีกำลัง สบายสบาย ชิวชิว วางแผน เป็นคำแนะนำนะครับเป็นคำแนะนำ ความขยันกำลังวังชา พละกำลังของคุณเนี่ย ลงมือทำไปเถอะมีเรี่ยวแรงของคุณเนี่ยเรี่ยวแรงของคุณกำลังวังชาของคุณเนี่ย นะพละกำลังของคุณเนี่ย นำมาซึ่งความสุข สบายใจ ให้คุณนะทั้งนี้ทั้งนั้น วางแผนศึกษาหาความรู้ให้ดีๆนะครับ ใช้กำลังให้มันถูกที่นะครับใช้พละกำลังใช้เรี่ยวแรงให้มันถูกที่ จะนำมาซึ่งความสุขใจสบายใจชิวๆนะครับแนวนี้เลยนะ วางแผนให้มันดีๆศึกษาให้มันดีๆนะครับ ขยันให้มันถูกที่นะครับเดี๋ยวจะนำมาซึ่งความสุขใจสบายใจนะครับ จะนำมาซึ่งความชิวๆอ่ะไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับ ตามนี้เลยนะครับเป็นคำแนะนำเพียวๆเลยนะ แนะนำล้วนๆเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวปิดหน้าอกหน้าใจน้องสุพรรณมัจฉาไว้ก่อนนะครับ มาถึงตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาและการกด Super Thanks ให้ต้นนะครับ ทั้ง Super Thanks ที่กดเข้ามาใน YouTube แล้วก็ Super Thanks ที่โอนมาเข้าบัญชีทาง Line OA นะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจต้นที่มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของทุกท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับ มีคุณค่าที่สุดเลยนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ